ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรสาขาทุ่งใหญ่ ยินดีต้อนรับ คณะอนุกรรมการตรวจประเมินมาตรฐานศูนย์ราชการสะดวก ประจำปีพุทธศักราช 2566 ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรสาขาทุ่งใหญ่ สังกัดสำนักงานธกส.จังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นรัฐวิสาหกิจสังกัดกระทรวงการคลัง ตั้งอยู่ที่ 61 หมู่ 2 ตำบลท่ายาง อำเภอทุ่งใหญ่ จังหวัดนครศรีธรรมราช บริหารงานโดย นายอภิวัฒน์ บุญเพ็ญทิพย์ ผู้จัดการสาขา มีพนักงาน ผู้ช่วยพนักงาน และลูกจ้าง รวม 29 คน ธกส.สาขาทุ่งใหญ่ ให้บริการตามภารกิจของธนาคาร และเป็นศูนย์กลางทางการเงินที่ครบวงจร ทันสมัย และส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีให้แก่ลูกค้าผู้ใช้บริการ มีพื้นที่ให้บริการ ครอบคลุมจำนวน 7 ตำบล ได้แก่ ตำบลทุ่งใหญ่ ตำบลทุ่งสัง ตำบลบางรูป ตำบลปริก ตำบลท่ายาง ตำบลกุแหระ และตำบลกรุงหยัน โดยเปิดให้บริการทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ โดยให้บริการด้านการเงินระหว่างเวลา 8:30 น.ถึง 15:30 น.และด้านสินเชื่อ เวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.ให้บริการอย่างต่อเนื่องโดยไม่หยุดพักกลางวัน ไม่เพียงแต่ให้บริการที่สำนักงานเท่านั้น ธกส.สาขาทุ่งใหญ่ ยังมอบหมายให้พนักงาน ให้บริการในเขตพื้นที่ดำเนินงานทุกวัน เพื่ออำนวยความสะดวกและลดค่าใช้จ่ายของผู้ใช้บริการ ผู้ใช้บริการสามารถมองเห็นอาคารสำนักงานได้อย่างชัดเจน ด้านหน้ามีป้ายชื่อธนาคารและตราสัญลักษณ์ธนาคารปรากฏอยู่ ลูกค้าสามารถเดินทางด้วยระบบการขนส่งสาธารณะที่สะดวก เช่น รถโดยสารประจำทาง กรณีเดินทางด้วยรถยนต์ หรือรถจักรยานยนต์ส่วนบุคคล ธกส.สาขาทุ่งใหญ่ มีพื้นที่จอดรถที่สะดวกและเพียงพอแก่ผู้ใช้บริการ มีการออกแบบสถานที่เพื่อรองรับผู้พิการ พระสงฆ์ สตรีมีครรภ์ ให้สามารถใช้บริการได้อย่างสะดวกและรวดเร็ว มีการกำหนดจุดให้บริการสำหรับผู้พิการโดยเฉพาะ รวมถึงจัดให้มีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ สำหรับผู้รับบริการที่มาใช้บริการ ธนาคารจัดสรรสิ่งอำนวยความสะดวก ที่สอดคล้องกับผลสำรวจความต้องการของผู้รับบริการ เช่น จุดบริการชาร์จแบต แว่นสายตา จุดสืบค้นข้อมูลข่าวสาร มีพนักงานคอยอำนวยความสะดวก ให้กับลูกค้าผู้มาใช้บริการ โดยมอบหมายให้ พนักงานและลูกจ้าง คอยให้บริการในจุดแรกรับ คอยให้คำแนะนำในการขอรับบริการ คัดกรองผู้รับบริการ และช่วยอำนวยความสะดวกต่างๆ มีการจัดให้มีระบบคิว เพื่อให้บริการอย่างเป็นธรรม มีห้องน้ำที่สะอาด ถูกสุขลักษณะ โดยแยกประเภทห้องน้ำชาย หญิง และห้องน้ำสำหรับผู้พิการ พร้อมทั้งมีสัญญาณขอความช่วยเหลือ หากเกิดเหตุกรณีฉุกเฉิน สามารถช่วยเหลือได้อย่างทันท่วงที ในจุดที่สำคัญหรืออันตราย มีการติดแถบเตือน หรือสัญลักษณ์ให้ระมัดระวัง มีการจัดภูมิทัศน์ให้เอื้ออำนวยต่อการพักผ่อนหย่อนใจ มีที่จอดรถสำหรับผู้พิการ มีการจัดการขยะอย่างมีประสิทธิภาพ มีงานบริการครอบคลุมประเภทงาน งานบริการตามภารกิจของหน่วยงาน งานบริการข้อมูลข่าวสารของหน่วยงานผ่านบอร์ดประชาสัมพันธ์ งานด้านการรับเรื่องราวร้องทุกข์ มีการจัดลำดับขั้นตอนการบริการที่ง่ายต่อการให้บริการและรับบริการ มีระบบแจ้งเตือนการให้บริการ และระบบการติดตามสถานะผู้รับบริการ ผ่านแอปพลิเคชัน LINE BAAC Connect มีระบบการให้บริการประชาชนแบบออนไลน์ มีช่องทางการรับเรื่องราวร้องเรียนผ่านศูนย์ฮอตไลน์ มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เกี่ยวกับปัญหาในการปฏิบัติงาน และการปรับปรุง โดยธกส.สาขาทุ่งใหญ่ ได้เข้าร่วมกิจกรรมชุมชนนักปฏิบัติ เรื่อง เตือนก่อน รู้ก่อน ไม่ร้อนใจ มีแผนกการบริหารความต่อเนื่องในการให้บริการ กรณีที่เกิดภาวะฉุกเฉิน BCP และมีการฝึกซ้อมตามแผนอย่างต่อเนื่อง มีการสร้างความเข้าใจ และสื่อสารข้อมูลที่เกี่ยวข้องให้เจ้าหน้าที่ ผู้รับบริการ และผู้มีส่วนได้ส่วนเสียได้รับทราบ มีการวิเคราะห์ และประเมินความต้องการด้านกำลังคนที่จำเป็น และจัดสรรบุคลากรให้เหมาะสมในการให้บริการในช่วงพักกลางวัน หรือช่วงเวลาที่มีผู้รับบริการเข้ามาใช้บริการในปริมาณมากๆ มีระบบการจัดเก็บข้อมูล และระบบวิเคราะห์ฐานข้อมูล ที่มีความครอบคลุม ถูกต้อง และทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการใช้งาน จากการให้บริการดังกล่าว ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรสาขาทุ่งใหญ่ พร้อมแล้วที่จะก้าวเข้าสู่การเป็นศูนย์ราชการสะดวก ที่มุ่งเน้นการให้บริการประชาชน ให้ได้รับความสะดวก รวดเร็ว เข้าถึงง่าย และประชาชนมีความพึงพอใจต่อการใช้บริการ